ปวดมันเปี้ย
ผมก็มันตีบ้านแล้วก็ ก็ก็ก็มาขึ้นเรา
กันไกล ไปที่ข้ามันลงที่ข้าไม่ที่ข้ามันลงไปที่ข้า เกี่ยวเกี่ยวผมมันที่ข้า นี่น่าปลูยานได้นะพวกเรา
ไม่มีหน้าบ้าน ที่ที่ผมบอกว่าเราทำรังเปิดได้ทั้งสองข้างหมดเลยเราไปจับตาหน่อยนัวเราไปจับตาลังเนาะ ถ้าว่าจับไปจริงๆนี่คือถ้าทิศถ้าเราไปจับตาลังใช่ไหมเพราะว่าเราตาลังมันมีหน้าบ้านอยู่ ซึ่งตาบนนี้มันจะมีตัวอ่อนอยู่ซึ่งถ้าว่าจับตึง มันต้องจับตัวอ่อนก่อนต่อยหน้าบ้านได้เข้าใจไหม
เอาไปตึงเลยเนี่ย
ใช่ไหม
มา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 ทำเลย
เขาเลี้ยงไว้เชื้องเลยไม่ใช่
ว่าเนี่ยอาจารย์
เจ้าก้องก็อยู่กล้วยนี่ ตัดแล้วทำปีที่ตัดแล้ว ทำปีที่ตัดแล้วได้มาแล้ว
โอ้ตัดเชือกโป๊ข้างโน้นนี่นะคะ
นี่มันมีลูกนี่มันมัน
เดี๋ยวเป็นรังได้แวว
มีน้ำนิดนึงครับ
เป็นรังเป็นรังหน้านี่
ตังแล้วมันไปเนี่ยขึ้นขึ้นเอง
แล้วเปิดเปิดอะไรกินเลยไปเลยจับแล้ว
เนี่ยตังมันขึ้นก่อนมันแต่ว่าปัดใจหมายปัด
เรื่องรังนี่เอาไว้มันลายรังนกนี่
อย่าไปจับตามมันแต่ว่าแกมีกาซ่าดิ
มาไม่ได้ครับไม่ใช่ครับ รอรอมันปลูกควันนี่ นี่เลยนิดเดียวนี่ก็เลยเป็นรูนึงเลย
นี่เอาไว้กลับมาเลย
ขึ้นมาขึ้นมา
ไม่รังนกรังนกนี่ไว้กลับจ้ะ
อยู่กลางในมันด้วย
ตัดเร็วไว้ก็ไม่ได้โอ้เดี๋ยวมันช้าไหมเลย
ตึงรังนี่เดี๋ยวเอาไว้
รังน้อยมันรังน้อย
ตัดรังในรังนี้อยู่โน้ตโอ้วายแล้วกันนะ
มันไม่มีหัวกันของ
ถ้ามันมีลูกเนี่ยไว้
ว่าว่ามันกลัวเล็กเดียว
มันได้มีน้ำพึ่งดี
ป้าแล้วป้าแล้วอย่างแรกมันป้าไปเลี้ยงแล้ว
ทำไมพุทธไม่รู้ใช่ไหม
ต้องป้าแล้ว
ได้แล้วแกมัดเลยไปทำกับบ้าน
ไปทำบ้าน อ่าเอาไปแล้ว
ไปไหนโก้โมคนในย่านไหนโก้มันไปแล้วไปโก้มันไปเลยก็
เพราะว่าถ้าว่าก็ว่าพึ่งนะมันถ้าว่าเรามี เรามีฮอร์โมน